พี่น้องเอ้ยนะซื้อมาตั้งแต่ร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่ ตอนนี้เขาอยู่ที่ถนนหมายเลขสามจะไปกินข้าวกันเนี่ย มากับบ่าวทองพี่น้องเอ้ยนะฮะวันนี้จอดกินข้าวกันอยู่ที่ศาลา นะฮะศาลาริมถนนนะฮะบ้านคำแดงบอกพี่น้อง อันนี้ศาลาที่เราจะเข้าไปแวะกันเอาบ่าวทองไปกินข้าวเขา
ไป
โอ้ได้น่ายังกินกับวันนี้พี่น้องเอ้ยนะฮะอยู่กับบ่าวทองนะฮะบรรยากาศทงไฮและทงหน้านะพี่น้องนะศาลากะ แต่บรรยากาศดีบ่าวทองวางสันเนาะ
แม่น
หิวข้าวแล้วก็สิจอกินข้าวตัวเนาะ
เออ
โอ้นี่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยนะฮะเป็นได้ห่วงเขานะทางเขาบ้านคำแดงว่าสั่น ถนนดีนะฮะ มีเสาไฟฟ้า วันนี้เขามากินข้าวกันนี่คือทางเขาหมู่บ้านประเทศไทยได้พี่น้องเอ้ยนะฮะ นะฮะอยากให้เบิ่งนะฮะแบบนี้นะนี่นี่ประเทศที่เป็นพัฒนานะฮะมีเสาไฟฟ้าอย่างดีลาดยางอย่างดีได้พี่น้องเอ้ยนะฮะทางเขาหมู่บ้านต่างจังหวัดประเทศไทยนะในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะนี่ เอา ไปกินข้าวนำบ่าวทองก่อนนะเพิ่นกินข้าวยังนะ เอาไอ้ ห้อยเฮ็ดอีหยังนี่ตั้งกล้องอยู่บ่
ตั้งกล้องก่อน
อ๋อ นะศาลาเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็ เป็นจังซี่เนาะ เอา
โอ้มีทงนานะ
อ่ะตรงหน้าพี่น้องไปเบิ่งเขาซะก่อนเดี๋ยวจังนั้นมาเบิ่งบ่าวทองแต่งแนวกินเพิ่น โอ้ มีต้นบักฮุงเด้ ต้นหนึ่งนะ และที่สำคัญมีเขาพอพี่น้องโอ้ยเขางามอีเด้โอ้ยอ่อนซ่อนเขาต้นเขาเด้ อ่อนซ่อนต้นเขาพี่น้องเอ้ยภาพบรรยากาศทุ่งนาเนี่ยโดนๆเทื่อในสิเดี๋ยวมาเห็นนะสูตรไอกลิ่นเนี่ยของทุ่งนาเนี่ยโอ้โหหอมห่วยๆนะฮะอ่ะ ตรงนี้ถือได้ว่าเป็นทุ่งนาแล้วก็มีศาลานะฮะไปกินข้าวกับบ่าวทองก่อนนะเราเฮ็ดอีหยังอยู่ โอ้ เอา <laughs> กับพักกินมากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยย่ามย่ามที่เราจะกินเอาลองเบิ่งก่อน
กินข้าวก่อนท่านผู้ชมบ่ว่ากันเนาะกินข้าวอยู่ศาลา
เอาแวะกินข้าว ใส่เปิดมาที่ไม่ยังกินแล้ววันนี้คือบอกอย่างเดียวเจ้า
นี่ มื้อนี้ นี่ท่านผู้ชม
โอ้ อิหยังล่ะ
อันนี้คือเครื่องในไก่
เครื่องในไก่
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกนา
โอ้ปลาดุกคือ บักใหญ่นี่ไง
เออปลาดุกนาได้นี่
อ้าวโธ่
แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นหมก
อิหยังล่ะมกอิหยังเปิดให้เขาเบิ่งแหน่
หมกปลาปึงว่าซั่นท่านผู้ชม
ปลาปึงเนี่ยเป็นปลาจังไดล่ะ
ก็ยังว่ามันเป็นจังไดปลาปึง
อ่ะเปิดเปิดบ้างซะก่อนนายบ้างซะก่อนเอาเขาออกไป
มามาท่านผู้ชม
นี่กระดาษเอาไปปู
นี่
เอาไปปูใส่
ง่ายๆจังซี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยนี่แหละ
การเดินทางของหมู่เฮาพี่น้องเอ้ยนะก็ถือได้ว่า
การเดินทาง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวจัดพื้นที่ก่อน
โอ้แสบสินัวก็ถือว่าโอ้โหพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆได้ปลาดุก
นี่ สาธุ มาเด้มาเด้ท่านผู้ชมจะตั้งกล้องให้ดีๆก่อนท่านผู้ชม
เอา เปิดตัวแล้วไอ้
อย่าตามผู้ชมอยากนำเด้
อยากเลยเด้เนี่ย
อ่า
เอา
เอามาด้านหลังมันจะเป็นทุ่งนาท่านผู้ชม
อยากเลยเอา ปากน้ำเนี่ย ปลาลูกเจ้า
นี่ อุ้ย
โอ้
โอ้หมกตกท่านผู้ชม
โอ้ยเนาะ
อันนี้หมกปลาหมกปลาปึง
มกตกสิได้กินก็บ่ได้กินเบิ่งเอานี่เนี่ย
อ่า
ใส่เป็นยังไงเนี่ยปลานี่
โอ้ ก่อนสิได้กินข้าวท่านผู้ชมเอ้ย
อันนี้ปลาปึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยใครเคยกินเนี่ยปลาปลาปึงเป็นยังไง
โอ้นี่หมกปลาปึงเป็นจังซี่นี่เอง
อืม
เป็นจังไดปลาปึงท่านผู้ชม
ปลาปึงเป็นยังไงวะสันโอ
มันเป็นอะไรนี่ปลาปึง
้
นี่
ใส่ใส่เอากินกินไอ้กิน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 
มันเป็นจังซี่นี่เองปลาปึงมาท่านผู้ชม
ไม่
แซ่บๆน้ำกัน
แซ่บแซ่บกันแซ่บแล้ว
นี่ เอามา
เอา
คำแรกแหกหมาเนี่ยเอาปลาปึงก่อนท่านผู้ชม
ไม่ กินน้ำเนี้ย
มามาท่าน มามาจัน
พี่น้องเอ้ยกินข้าวกินข้าวกับบ่อทองเอ้า
อืม
ใส่ล่ะ
คำแรกแหกหมานนี่
เอาแก๊บ
หมกปลา
โอ้ปลาปลาปึงเป็นจังสี่เนาะ เป็นตอนตอนโอ้คือยัง
อืม เป็นจังไดเนาะเนื้อมัน
อืม เอาสีมันมัน
ลักษณะคล้ายๆกับปลาเนี่ย ปลาบึกป่ะ
ไม่ยังปลาบึกเนี่ย
อืม โอ้แต่ว่าไอ้ เนื้อ เอ๊ะมันเป็นจากไหนเนาะ ปลาปึงเนี่ยท่านผู้ชม แหวนปลาสวายบ่เนาะ
ช่วย จะบางสันน่ะ
นี่ เนื้อมันท่านผู้ชมเอ้ย ปลาโถ มาคำยังไง อืม
อืมโอ้ เป็นยังไงก็เป็นสันน่ะ
เต็มปากเต็มคำ บอมต้องดูดเขาเนี่ย ต้องแซ่บ อืม
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกปลาดุกหน้า เพราะว่ามาตั้งแต่ ตัวเมืองของอ่า ร้อยเอ็ดท่านผู้ชมก็จะมีตลาดตลาดอย่างกับอาจารย์จำไม่ได้ ลงลงลืมลืมละ อืม
สวัสดี
อืม มันมีตลาดซ่องหม่องท่านผู้ชม หม่องที่ซื้อนี่ก็จะเป็นหม่องที่สอง อืม อืม เหนื่อยท่านผู้ชมเว้ยชีวิตการเดินทาง นอนกลางดินกินกลางทรายนี่แม่นอีหลีได้นี่
โอ้
อืม
ปานนั้นผมไว้
แม่น จังซี่นี่แหละ อืมแต่ว่าแซ่บ ธรรมชาติดีท่านผู้ชม พูดแต่ว่าแซ่บนะป่าเนาะ
มุกเดียวอ่ะ
สองแล้ว แกมกเดียวกัน ยานกินบ่เบิด
โอ้
เพราะว่ามันหลายเด้นี่ปลาก็หลาย โอ้เห็นอันนี้เป็นตาแซ่บท่านผู้ชมเอามาไม่หนึ่ง แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นก็ขายบ่แพงนะ อันนี้ไม่ ยี่สิบบาท พอกินจ้ะ
ของกินต่างจังหวัดไทยอ่ะ
นั่น
เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าไอ้ปลาตัวนี้เป็นปลาไอ้ธรรมชาติได้แปลปลาแม่น้ำ
ปลาปึงมันเป็นตัวเล็กนะปลาปึงเนาะ อืม
มันเป็นจังไดร้อนปลาปึงท่านผู้ชม บอกเลยเด้อผู้ใดฮู้
ตรงหน้า
มัน มันบ่แม่นปลานะบ่
อืม
ปลาปลาเคิงบ่
จังหวะเนาะ
อืมอืม ลักษณะเป็นจังซี่ท่านผู้ชมหนังหนังมัน แต่ว่าแซ่บแซ่บ
อยากกินหมกปลา ตามหาหมกปลา
อืม
ก็เลยมาพอหมกปลา
บรรยากาศด้านหลังท่านผู้ชมเอ้ย เขากำลังงามจักหน่อยก็ก็จะก็เอารถมาเกี่ยวท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เก็บเกี่ยวท่านผู้ชม เกี่ยวเขา แต่ว่า บ้านพี่น้อง ฮอนี่สะสะดวกสบายเด้
อืม
ก็เจ้าบ่ได้เกี่ยวมือเด้ท่านผู้ชมก็เจ้าเอารถพุ่นเด้
โอ้ ตัวทนาย
อืมความทันสมัย อยู่บ้านบะซองเนี่ยว่ายังเอาอ่าเกี่ยวเกี่ยวอยู่ท่านผู้ชม ยังใช้แรงงานคนยุคเกี่ยว
อืม
ปลาดุกหนึ่งมันมันนะ ปลาดุกหน้าปลาดุกไฟ
อืม
ก็ด้านหน้านี่เป็นถนนนะท่านผู้ชม
ว้า
แกเอากี่ปะ หมก หมกปลา
อ๋ออิ่มไหมเนี่ย
ฮะอิ่มแล้วปะ
อิ่มไหมเนี่ยอยากขึ้นยากคักเลย
อืม
เวลากินกินแต่บ่หลายน่ะ เปียกปลาดุก
มีแต่แนวแซ่บ ปลาดุกนี่แซ่บและปลาดุกปลาดุกหน้า แซ่บปลาไอ้ปลาดุกพันธุ์เด้ เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพ ส่วนหลายมันแต่ปลาดุกพันธุ์นะท่านผู้ชมอันนี้เป็นอ่าปลาดุกธรรมชาติปลาดุกไฟ มันดี
ใช่อ่ะ เอาบรรยากาศวะเนี่ย
อืม
<laughs> บรรยากาศตรงหน้า พี่น้องเอ้ย
อันนี้ อันนี้มันมันมันสายนะท่านผู้ชม เหมือนอ่าเกือบสิบโมงสิบเอ็ดโมงลงมานี่
ลมหนาวมากเนี่ย
ยังหนาวได้หนาวห่วยๆนะท่านผู้ชมไปนี่มันว่าเล่นได้ว่าดีได้นี่
โตลมหนาวว่ะสัน
หนาว อืม เนี่ยต่างจังหวัดมันหนาวท่านผู้ชม
อืม
อืม เช่นหน่อยๆจังซี่นี่ปู ก็เจ้า พันต้นแหนมก็ได้นี่หลายเป็นหลายนี่ มีไพ่เคยกินนะท่านผู้ชม
อิ่มเลยเนี่ย
ใส่ไก่
ขอแซ่บขอนัว ขออิ่มแห้ง อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มละ
อืม
ว่า อิ่มไวค่ะ อืม
เบิ่งบ่เท่ากินข้าวพี่น้องเอ้ย อิ่มหลาย ปลาดุก
ปลาดุกเนื้อ
มองไปเห็นตรงหน้าพี่น้องเอ้ยนะฮะก็ถือว่า
เนื้อเรื่องอ้อยๆเลย
หน่อยเนาะ
อืม
นะ กินเขาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยก็จะเดินทางต่อแล้วมาที่นี่นะฮะบนถนนหมายเลขเก้าสามมุ่งหน้ามาจาก ร้อยเอ็ดจะไปยโสธรนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ คิดฮอดบ้านกันแน่บ่เนาะนะฮะไปแล้วนะฮะสบายดีสวัสดีครับ